สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้น้องมีก็มาฮอดบ้านแล้วนะจ๊ะ มาฮอดวังสี่โมงกว่าๆค่ะเพราะว่าแวะตลาดซื้อกับข้าว
ตีตะกร้อเด้อ
ครับอ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับซื้อหยังครับ
น้องมิกกับ
เนอน้องมีครับอยู่ปอใดลูกอยู่ปอใด
ปหกครับ
<laughs> สิไปเตะตะกร้อพะนะอยากไปเตะตะกร้อมาฮอดมาแล้วแม่กำลังอันตำเครื่องเสียนแกงนางหวานพะนะว่า
จะนายใส่น้ำ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
<laughs> แม่ดาวันตำยานางพะนะ
อย่านางใส่แกงนางหวาน
ใบยานาง อันนี้หนูอันนี้มันอีหยังนี่หมากสละ
บ่เอิ้นแกงบอนบ่เอิ้นแกงบอนเอิ้นนางหวานโลด
เบิ่นแกงบอนเขาเราให้เอิ้นนางหวานเขายังไปเอาเขาบอกอีหยังก่อนแม่ฮะ
นางหวานเอ้ยนางคันอยู่บ่
<laughs> ตอบบ้างเดี๋ยวนี้
ก็ตอบว่าบ่อยู่แต่อิหยังก็อยู่แต่อันนี้นางหวานล่ะวะ
<laughs>
อิหยังเหรอลืมคำเว้า หวานจ้อยอยู่ผู้เดียวว่าซั่นว่า
อืม <laughs> หวานใจอยู่ผู้เดียว
อืมนางคันบ่อยู่
เออก็ต้องเอามาแกงมันสิบ่คัน
<laughs> แต่ขอติ คำผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าลืม
ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า อืมเนาะแม่หนึ่งนางหวานไว้ติอันนี้ก็ครัวค่ะพี่น้องบ่มีหยังมากมายเลย เป็นบ้านๆบ่ทันได้เข้าที่ค่ะ
แม่เคลียร์ได้ผลสิ
ครับ <laughs> น้องไผ่กับน้องทรายกำลังสิไปตัดหญ้า <laughs> อันนี้รถสังพรเพิ่นนะคะรถที่แอร์เพิ่นรถสังพรบ้านก็บ่ทันเป็นบ้านปานใดค่ะพี่น้องว่าอันนี้หยังก็อะละอะลานอยู่ เดี๋ยวไปหาพ่อก่อนพ่ออยู่ข้างในคุณพ่อพ่อถ่ายวิดีโอ
หือ
ถ่ายวิดีโอ <laughs> มาแล้วค่ะพ่อสวัสดีค่ะ <laughs> บ่ต้องใส่ดอกมันบ่เข้ากล้องดอก <laughs> เป็นจังใดพ่ออาการ เอฟ ซี ฝากถาม
อืม
หายใจได้คล่องแล้ว
หายใจได้คล่องเติบแล้ว
จะ
อืม
บ่บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยดอก
อืม
ดอกก็บอกว่ากินยาไป เพื่อ ลด การตีบของเส้นโลหิต
อืมลดการตีบของเส้นโลหิต
อืมเส้นโลหิตตีบ
อืม
เส้นโลหิตหัวใจ เขาก็
ฉีดฉีดสีหัวใจแล้วก็ไข้แน่
มันติดสีหัวใจแล้วก็หู้แล้วว่ามันตีบแล้วก็
จ้ะ
เขาก็ให้ยามากิน
จ้ะบ่แน่นปานใด
ยาหลอดเลือดก็เนียน หน้าเอิกก็เป็นหายใจคล่องขึ้น
อ่าหายใจคล่องขึ้นแล้ว
อืม
ไปแน่ก็ก็ดีขึ้นแล้ว
แน่ก็ก็ดีขึ้น
จ้า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจพ่อนะคะเราให้พ่อหายไวๆเด้อว่าซั่นว่า
อืม ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง
<laughs> จ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม พ่อก็ดีใจหลายดีที่เป็นห่วงกัน
จ้า
อืม
ก็ดีใจภูมิใจ
ภูมิใจครับ
เดี๋ยวมื้อแลงสิมอบมาลัยให้เพิ่น <laughs> ครั้งก่อนมอบให้แม่แล้วแล้วครั้งนี้เอามาให้พ่อ
ขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนลูกเต้าลูกหลาน
จ้า
พ่อก็ดีขึ้นอยู่ดอกนับว่าดีขึ้นละ
จ้า ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงนะพ่อเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงพ่อ
จ้า จ้า จ้าพี่น้องตามมีมาฮอดบ้านแล้วกะ เดี๋ยวมาเบิ่งอาเพิ่นเลี้ยงตัวไหมมาเฮาเอิ้นม่อนเนาะเลี้ยงม่อน เลี้ยงตัวไหม กำลังเกี่ยวม่อนอยู่ โอ้แมงวัน กางมุ้งบ่ให้แมงวันเข้านะคะบ่ให้แมงวันเข้า บ่ได้เอาไม้มา ท่าเดน สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอาสุบันนะคะแต่ว่าก็เอิ้นแต่แม่บันเอิ้นแม่บันคือกันบ่ค่ะพี่น้องหนูว่าคือกันกว่า คือกันก็ย้ายบันอีกเด้อ เห็นปะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าเหมือนใคร <laughs> ว่าคือแม่บันไดแล้วก็คืออา ไฟกับมีคือกันเด้อ
ไปนี่คือกัน
มีไฟคือกัน <laughs> คือกันกับอาเลย
เลี้ยงม่อนสิอันอยากกินดักแด้บ่น้อ
เลี้ยงม่อนค่ะเลี้ยงเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เพราะพวกเราเพิ่งเอิ้นตัวไหมเนาะค่ะเอิ้นตัวไหม อันนี้นอนใดเนี่ยยาย
อันนี้เสียขี่แล้วค่ะ
เสียขี้เต้า
เสียขี่ข้าวแล้วแล้วเราก็สุก
เสียขี้เต้าประมาณจักเดือนนะประมาณจักอาทิตย์
อีกอีกสองประมาณสองวันก็เห็นแล้วตัวสุก
สองวันก็ เห็นตัวซุก
เป็นตัวสุกเห็นเป็นฟักหลอก
มึงเสียงลานอัน เห็นฟักหลอกเป็นเป็นเป็นฟักเป็นฟักไหม อันนี้ให้อาหาร <laughs> เกี่ยว่าเท่าเกียเนาะเกียเกียมอน
เกียมอนเกียมอนค่ะ
เอาใบหม่อนมาเลี้ยงไหม ใครอยากกินดักแด้สั่งได้เลยค่ะ
อยากกินดักแด้สั่งเด้อ
แต่บ่มีขายดอกคือว่าบ่ทันดอก <laughs> บ่ทันกันดอกเพราะว่าแต่ละงวด
คันพี่น้องทางคุณอยากนี่สิบ่ให้ซื้อเลย
นั่นแหละ
อย่าไปฝากให้น้องนี้ไปฝาก
<laughs> บ่พอกันแล้วเด้อเอฟ ซี เดี๋ยวเอาไปฝากยายทวดไปฝากยายทวด
เอาไปฝากยายทวดยายทวด
ไปฝากยายทวดกับอันหัวหน้า เรากินบ่บุละหัวหน้าก็ได้
กินเป็นบ่เนาะ
<laughs> อันนี้ดงที่สองจักดงเนี่ยยาย
สาวหนึ่ง
ซาว ซาวก็คือยี่สิบ
สาวก็คือยี่สิบ
ผู้ใดย่านโตไหมบ่ ฮ่าฮ่า ม่วน ผู้ลางคนเพิ่นก็ย้าน <laughs> อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาแต่ใดค่ะ พี่น้องเป็นเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆมันมีกะเคยไปเก็บมอนไปเก็บหยังไปไปเก็บมอนจังซี่ล่ะค่ะซอยกัน มาเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมกับแม่กับสาวไหม แล้วก็ได้ดักแด้ออกมา ก็ได้เส้นใยไหมออกมาส่วนสิเป็นสินงามๆเด้อพี่น้องที่ว่าจะขันจะตอนนะคะ อันผู้ลางคนเพิ่นก็เนาะยามขายผ้าถุงเนาะเพิ่นว่าคือแพงแท้ <laughs> ก็ให้คือเห็นว่ามันเป็นงานฝีมือเสื้อเสื้อสิได้ออกมาแต่ละเส้นอาจารย์ตั้งแต่ บอนบีพุ่นน่ะมันเป็นโตบีเนาะก็ตั้งแต่เป็นหมอนน้อยๆเท่าหยังเป็นเป็นไข่ไข่แล้วก็จนว่าสิเป็นโตเลี้ยง ก็สิได้สาวนี่ประมาณเดือนติยาย
บ่ประมาณ
โดนปานใด
เอ้ยสิบกว่าวันถ้าถ้าน้องหัน
สิบกว่ามื้อ
ถ้าเอาไข่มาแต่น้ำเขาน่ะประมาณสิบห้าวัน
อืม
จะเป็นตัวซุก
เขาจะมีอันคนที่เพิ่นเพาะ เพาะขายไหมคะเพาะขาย
เออก็จะเป็น
อืม
เป็นแบบไข่เป็น
ถ้าเฮาบ่ ถ้า สมัยเก่าอีหลีเพิ่นก็คือไปไปไปสั่นเอาคือว่าไปเอาแนวหมอนจังซี่แหม
อันนี้ก็สั้นแนวไว้
อืมสั่นแนวไว้ถ้ามันเป็นฝัก ถ้าเป็นฝักแล้วก็คือเขย่าเขย่าดู
สั้นแนวไว้สามร้อย สามร้อยก็ได้แค่นี้แหละ
ถ้ามันเป็นหนักๆก็คือใช้ได้จังซี่นะ ถ้ามันเบาก็แสดงว่าตัวดักแด้มันตายเราก็ใช้ไม่ได้เอาตัวหนักๆมานะคะ มาสั่นแล้วก็ เพาะเอาเอาเอามาบ่มไว้ให้มันให้มันเป็นตัวตัวบี้เป็นตัวผีเสื้อนะคะผีเสื้อไหมน่ะผีเสื้อนอนไหมนั่นแหละ แล้วก็รอให้มันไข่มันผสมพันธุ์กันแล้วมันก็ไข่ไข่แล้วก็จะ คักฟักออกมาเป็น ตัวใหม่อีกทีก็จะวนอยู่แบบนี้
เบิ้งค่ะแม่
อันนี้เขาเอิ่นแข้งมอน <laughs> แข้งมอนหรือชั้น ชั้นวางกระด้ง เออ นั่นแหละ จ้ะ เดี๋ยวให้ อ่าเพิ่นเขี่ยมอนก่อนเพิ่นเสียงหลานชายเดี๋ยวไปเบิ่งความดื้อของหลานชายก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงค่ะ มีน้องๆเขามาออกกำลังกาย นะคะ มาเล่นกีฬาน้องมิกก็ไปนั่งเบิ่งพวกพี่เขาเตะตะกร้อ <laughs> ช่วงแลงๆสิเด็กน้อยเพิ่นก็ มาออกพวก คนหนุ่มอยู่ในบ้านนะคะ มาก็ดีค่ะน้องเขามาออกกำลังกาย มีแต่น้องแต่หนุ่มน้องมิกแลนอยู่เพิ่น <laughs> นี่ก็เป็นสวนครัวข้างบ้าน <laughs> แม่เราปลูกไว้ ปลูกอันนี้เป็นกระเจี๊ยบครับ บักพริก นี่จ้ะ กับผักผงชูรส ข้างบ้าน รั้วข้างบ้านเป็นผักสวนครัว รั้วกินได้ แม่เราปลูก โอ้ยบักฮุ่งต้นนี้คือสิตายซ้ำพี่น้องบัดนี้ แม่เรามันหลาย ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ข้างหัว ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะยามแลงอากาศดีค่ะบ่บ่ร้อน อันนี้ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงสวดมนต์ก็คืออยู่บ้านเพิ่นมีงานศพนะคะ มีคนเสียชีวิตนะคะ ก็เป็นนาเป็นเครือญาติกันในบ้านนี่ล่ะก็เพิ่นเสียวังมื้อที่น้องมีไปฮอด เอ่อในมื้อที่สองนี่ค่ะไปฮอดสำนักงานในมื้อที่สองเพิ่นก็เสียค่ะเพิ่นป่วยมาโดนแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ อืมผุนลูกชายเตะตะกร้ออยู่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้นะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะน้องมีดีใจอีหลีค่ะ พี่น้องบ่คิดว่าสิพี่น้องสิให้การตอบรับดีขนาดนี้นะคะ ก็คือเมื่อคืนนี่ก็นั่งเบิ่งบอลว่าเพิ่นก็ว่าพี่มีหนูอันเทิงเบิ่งเทิงนั่งอ่านอันคอมเมนต์แล้วก็ยิ้มไปว่าซั่นหนูแบบน้องมีก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่อันเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มได้เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขนะคะ อัน ที่เขาไป ไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ เป็นมีสีสันคึกคักขึ้นมานะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมช่องหมีนันทิดา ชาแนลนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามทุกคลิปสนับสนุน นันทิดานะคะ ด้วยความเมตตาคือว่าพี่น้องเมตตาน้องมีหลายนะคะ ขอบขอบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาติดตามมึงตอนหมอบมาไล่หอนะคะ บ๊ายบายจ้า